บุรีรัมย์เจอกับเมืองทองครับบุรีรัมย์เนี่ยรอบรองถล่มหนองบัวมา เจ็ดศูนย์ นะครับแม่แถมกลางสัปดาห์เนี่ยดวลจุดโทษชนะกงอันฮานอยมาแบบสุดมันครับต้องเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับทีนี้ก็ rotation แน่นอนนะครับประตูจะกลับมาเป็นนิวเอเทริตแล้วก็มีรัตนากรใหม่คามิพิธิวัฒน์ธีรทรทาบีนัสนะครับหรือแม้กระทั่งณัฐกรนะครับที่ยิงสองประตูในเกมกับหนองบัวก็น่าจะมีโอกาสได้เล่นครับทีนี้ต้องดูว่าแกนหลักที่เหลืออย่างบิสโซลี่คริสปิมนี่จะแม่เช็คต้องเช็คฟิตกันเลยนะครับในขณะที่เมืองทองเนี่ยรอบรองเอาชนะราชบุรีมา สามสอง พักมาเต็มๆนะครับจีโน่และเตียรี่กุนซืออิตาเลียนครับก็มีผู้เล่นแกนหลักเหมือนเดิมนะครับพิชาอุทราเอมิลโรบักเมลวินโลเลนเซนปรเมศอาจวิไลคณะคำยกพวกนี้นะครับเจอกันมาฤดูกาลนี้ในลีกสองนัดบุรีรัมย์ชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สามหนึ่ง ตามหน้าเสือบุรีรัมย์ยังเป็นต่อนะครับเป้าหมายบุรีรัมย์คือการคว้าทุกแชมป์นะครับได้แชมป์ไทยลีกมาแล้วได้แชมป์อาเซียนมาแล้วครับแม่คือเมืองทองได้เปรียบตรงที่พักมาเต็มๆแต่ว่าบุรีรัมย์ก็ rotation แน่นอนครับเพียงแต่ว่าผู้เล่นที่ลงมาก็ยังพอจะสู้เมืองทองมาไม่เป็นรองเมืองทองนะครับกระแสต่างประเทศไหลบุรีรัมย์พี่เอกมองว่าวัดใจบุรีรัมย์ดีกว่าครับน่าจะเบียดได้ใน เก้าสิบ นาทีคว้าแชมป์นะครับ